คุณแม่ป้ายแดงหยาดทิพย์พาน้องเมย่ากลับบ้านแล้วค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้กลายเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วสำหรับหยาดทิพย์หลังจากที่คลอดลูกสาวอย่างปลอดภัยเมื่อวันที่ 29 สิงหาคมที่ผ่านมา เธอตั้งชื่อว่าน้องเมย่าฉายแววความน่ารักมาตั้งแต่เด็ก โดยล่าสุดได้พากลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางครอบครัวก็ได้ต้อนรับลูกสาวคนแรกอย่างอบอุ่น โดยหยาดทิพย์ได้โพสต์ข้อความอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่า กลับบ้านกันเจ้ามะเขือเทศ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีเพื่อนในวงการเข้ามาให้กำลังใจ และชื่นชมในความน่ารักน่าชัง รวมถึงเหล่าแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความเอ็นดู ลูกรักกันอย่างมากมาย